สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาให้ความรู้ Pathology ค่ะ จากนักศึกษาวิทยาศาสตร์การแพทย์ชั้นปีที่
พยาธิคืออะไร คำว่าพยาธิ
3 ค่ะ
บังเอิญพ้องรูปกับคำว่าพยาธิ ซึ่งหมายถึงปรสิตหรือว่าหนอนพยาธิ แต่คำว่าพยาธิมาจากคำว่าโรคาพยาธิ ซึ่งหมายถึงโรค เมื่อเอาไปผสมกับคำว่าวิทยา ก็หมายถึงวิชาที่ว่าด้วยโรคหรือการศึกษาความผิดปกติ ส่วนคำว่าพยาธิสภาพหมายถึงสภาวะความผิดปกติ หรือความเป็นโรค พยาธิวิทยาศึกษาเกี่ยวกับอะไร วิชาพยาธิวิทยา คือสาขาวิชาที่เกี่ยวกับโรค ตั้งแต่สาเหตุการเกิดโรค กลไกการเกิดโรค ตลอดจนพยาธิสภาพ เกิดความผิดปกติขึ้นกับอวัยวะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในโรคมะเร็ง โรคติดเชื้อ หรือโรคแพ้ภูมิคุ้มกันตัวเอง ซึ่งวิชาพยาธิวิทยา ถือว่าเป็นพื้นฐานของวิชาชีพของแพทย์ ก่อนที่แพทย์จะจบออกไปสามารถรักษาผู้ป่วยได้ จำเป็นต้องมีความรู้เกี่ยวกับความผิดปกติของร่างกายและโรคต่างๆ ดังนั้น วิชาพยาธิวิทยาจึงอยู่คู่กับวิชาแพทย์มาอย่างยาวนาน การใช้บริการพยาธิวิทยาก็เช่นเดียวกัน ดำเนินควบคู่มากับการให้บริการวิชาชีพแพทย์สาขาอื่น โดยเฉพาะในแง่การให้วินิจฉัยโรค
พยาธิวิทยาตรวจหาความผิดปกติในร่างกายอย่างไร การตรวจวินิจฉัยพยาธิวิทยาความผิดปกติของร่างกาย อวัยวะ ไปตลอดจนการหาความผิดปกติระดับเซลล์ ดังนั้นการตรวจหาจึงมีหลายระดับชั้น ตั้งแต่การมองเห็นความผิดปกติด้วยตาเปล่า เพื่อหารอยโรคของอวัยวะต่างๆ ตลอดจนการตรวจอย่างละเอียดความผิดปกติภายใต้กล้องจุลทรรศน์ ซึ่งจะต้องผ่านกระบวนการทางวิชาพยาธิก่อน เพื่อคงสภาพของเนื้อเยื่อและเซลล์ การตรวจหาความผิดปกติผ่านทางกล้องจุลทรรศน์ ถือว่าเป็นเอกลักษณ์เป็นเครื่องมือของพยาธิแพทย์ในการวินิจฉัยโรคในผู้ป่วย พยาธิแพทย์คือใคร พยาธิแพทย์คือแพทย์ที่ทำการวินิจฉัยภาวะผิดปกติและโรคต่างๆของมนุษย์ จะทำการตรวจอวัยวะเป็นเนื้อที่ตรวจจากอวัยวะ สารน้ำ เซลล์ เลือด ศพ รวมถึงสารพันธุกรรมที่สกัดมาจากมนุษย์ หน้าที่ของพยาธิแพทย์คืออะไร หน้าที่ของพยาธิแพทย์ควบคุมงานหลายประเภท ขึ้นอยู่กับสถานที่พยาธิแพทย์ทำงาน ถ้าพยาธิแพทย์ทำงานที่โรงเรียนแพทย์ หรือโรงพยาบาล มหาวิทยาลัย จะต้องควบคุมงานด้านการสอนและวิจัย ด้วยฐานะอาจารย์มหาวิทยาลัย แต่บทบาทสำคัญของพยาธิแพทย์นั้นก็คือ การให้บริการทางการแพทย์แก่ผู้ป่วย การวินิจฉัยทางพยาธิวิทยานั้นเป็นสิ่งสำคัญที่มาก เพราะแพทย์จะทำการรักษาและนำผลวินิจฉัยทางพยาธิวิทยามาใช้ประกอบการวางแผนการรักษา เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับการรักษาที่มีประสิทธิภาพและเหมาะสมกับผู้ป่วยมากที่สุด
เครื่องมือที่พยาธิแพทย์ใช้วินิจฉัยคืออะไร คือกล้องจุลทรรศน์ ปัจจุบันเทคโนโลยีและประสิทธิภาพของคอมพิวเตอร์ก็พัฒนามาถึงจุดที่ภาพทางจุลทรรศน์สามารถแปลงมาเป็นภาพดิจิทัล ทำให้พยาธิแพทย์สามารถดูภาพสไลด์พยาธิวิทยาต่างๆ
พยาธิวิทยาหรือ Pathology
ผ่านจอมอนิเตอร์
เป็นวิชาที่ศึกษาเกี่ยวกับโรค การศึกษาทางด้านพยาธิวิทยาต้องศึกษาลักษณะสำคัญในการศึกษาต่างๆ ดังนี้ 1. Etiology คือการศึกษาถึงสาเหตุที่ทำให้เกิดโรค 2. Pathogenesis เป็นการศึกษากลไกการเกิดโรค 3. Pathological and Clinical Manifestation เป็นการศึกษาการเปลี่ยนแปลงทางรูปร่างและหน้าที่ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ส่งผลให้เกิดอาการทางคลินิก 4. Complication and Sequelae เป็นการศึกษาถึงภาวะแทรกซ้อนและผลกระทบต่อเนื่อง 5. Prognosis เป็นการศึกษาถึงการเปลี่ยนแปลงของระบบต่างๆในร่างกาย เช่น เมื่อเกิดแผลไฟไหม้ น้ำร้อนลวกที่ฝ่ามือ เป็นแผลไฟไหม้ลึก เมื่อหายแล้ว พยากรณ์โรคของผู้ป่วย คือจะเกิดแผลเป็นดึงรั้งที่ฝ่ามือ ทำให้ฝ่ามือผิดรูปร่าง ใช้งานไม่ปกติ 6. Epidemiology การศึกษาด้านระบาดวิทยาเกี่ยวกับโรคนั้นๆ 7. Treatment การรักษาโรค Homeostasis of Cell รักษาสมดุลเพื่อความอยู่รอด โดยในภาวะปกติ เซลล์ที่อยู่ในภาวะสมดุลจะทำหน้าที่ดังต่อไปนี้ 1. เซลล์สามารถสร้างสารและพลังงานได้อย่างพอเพียง 2. เซลล์สามารถรักษาหรือควบคุมสมดุลชีวเคมีภายในอย่างเหมาะสม 3. เซลล์สามารถสร้างเซลล์เพิ่มเพื่อชดเชยหรือซ่อมแซมเซลล์ได้ 4. เซลล์สามารถขับของเสียออกจากเซลล์ได้
Cellular Adaptation คือการปรับตัวของเซลล์เมื่อถูกสิ่งเร้ามากระตุ้นหรือรบกวน โดยการปรับตัวของเซลล์เกิดขึ้นในสองลักษณะ Physiologic Adaptation ตอบสนองจากฮอร์โมน
ลักษณะการปรับตัวของเซลล์
Pathologic Adaptation ตอบสนองจากความเครียด
1. Hypertrophy คือการปรับตัวของเซลล์โดยการเพิ่มขนาด ถ้าเป็นเซลล์ที่ยังสามารถแบ่งตัวได้ จะปรับตัวโดยการเพิ่มทั้งขนาดและจำนวน แต่เซลล์ที่ไม่สามารถแบ่งตัวได้ จะปรับตัวโดยการเพิ่มขนาด ทำให้เนื้อเยื่อและอวัยวะนั้นมีขนาดใหญ่ขึ้น เกิดขึ้นได้ทั้งจาก Physiologic และ Pathologic Stimuli Pathologic Hypertrophy ตัวอย่างการเกิด Left Ventricular Hypertrophy ภาพนี้หัวใจล่างมีการขยายใหญ่ ทำให้ลดขนาดของห้องหัวใจ และการศึกษาผ่านกล้องจุลทรรศน์ พบว่าขนาดของเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจโตขึ้น ร่วมกับมีการขยายขนาดของนิวเคลียส ทำให้มีรูปร่างเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า
Physiological Hypertrophy การขยายตัวของมดลูก เป็นผลมาจากการกระตุ้นของฮอร์โมนเอสโตรเจน ทำให้กล้ามเนื้อมดลูกมีขนาดใหญ่ เมื่อดูใต้กล้องจุลทรรศน์ ภาพ A คือ ยูเทอรัส หรือมดลูก สามารถดูด้วยตาเปล่าได้ ภาพ B คือ เซลล์ขนาดเล็กรูปสระสวย ภาพ C คือ อยู่ในช่วงกระตุ้นฮอร์โมนเอสโตรเจน ไซโทพลาสซึมขยายขนาดใหญ่ ไฮเปอร์พลาเซีย เป็นความผิดปกติที่มีปริมาณหรือจำนวนเซลล์ที่เพิ่มมากขึ้น จนส่งผลให้อวัยวะนั้นๆ หรือเนื้อเยื่อเกิดการขยายตัวตามไปด้วย Physiologic Hyperplasia 1. Hormonal Hyperplasia เกิดจากฮอร์โมนไปกระตุ้นทำให้เซลล์เกิดการขยายตัว ที่พบได้บ่อยคือการขยายตัวของเต้านมในเพศหญิงที่เข้าสู่วัยเจริญพันธุ์และในระหว่างการตั้งครรภ์ 2. Compensatory Hyperplasia คือลักษณะของเซลล์ที่มีมวลเพิ่มมากขึ้น Pathologic Hyperplasia เกิดกรณีที่ร่างกายไม่สามารถควบคุมจำนวนเซลล์ที่เกิดไฮเปอร์เพลเซียได้ เช่น ภาวะที่ร่างกายมีการหลั่งฮอร์โมนออกมามากเกินไป ทำให้กระตุ้นเซลล์อย่างต่อเนื่อง จนอาจพัฒนาไปเป็นเซลล์มะเร็งได้
Atrophy เซลล์ฝ่อหรือเซลล์เหี่ยว Atrophy ที่เกิดโรคมักมีสาเหตุดังนี้ Decreased workload การลดการทำงาน Decreased blood supply การขาดเลือดไปเลี้ยง Inadequate nutrient การขาดสารอาหาร Loss of endocrine stimulation การกระตุ้นจากฮอร์โมนลดลง Cancer โรคมะเร็ง
คือการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของเซลล์ชนิดหนึ่งไปเป็นเซลล์อีกชนิดหนึ่ง
Metaplasia
ตัวอย่างภาพแสดงเซลล์เยื่อบุหลอดลม ของคนสูบบุหรี่จะเปลี่ยนจาก Ciliated Columnar Epithelial Cell เป็น Stratified Squamous Epithelium ได้ สาเหตุของการเกิดการบาดเจ็บของเซลล์ 1. การขาดออกซิเจน เนื่องจากร่างกายต้องการออกซิเจนในการสร้างพลังงาน ATP การขาดออกซิเจนส่วนใหญ่จะเกิดการผิดปกติของระบบหัวใจและหลอดเลือด หรือภาวะโลหิตจาง ทำให้ร่างกายขาดฮีโมโกลบินที่จะนำออกซิเจนไปเลี้ยงร่างกายได้ ส่วนภาวะร่างกายขาดเลือดไปเลี้ยง ที่เรียกว่า ischemia ทำให้เซลล์บาดเจ็บรุนแรง มากกว่า hypoxemia เนื่องจากร่างกายจะขาดทั้งออกซิเจนและสารอาหาร 2. สารเคมีและยา เช่น แอลกอฮอล์ ยา สารหนู สารประกอบไซยาไนด์ สารปรอท นอกจากนี้ยังมีพวกสารพิษที่ปนเปื้อนอยู่ในสิ่งแวดล้อม เช่น ยาฆ่าแมลง ฝุ่นละอองจากโรงงานอุตสาหกรรม
3. เชื้อก่อโรค Infectious Agent หรือ ริกเก็ตเซีย เป็นเชื้อแบคทีเรียในกลุ่มริกเก็ตเซีย ที่ก่อให้เกิดโรคสครับไทฟัส หรือโรคไข้รากสาดใหญ่ 4. ปฏิกิริยาทางภูมิคุ้มกันภายในร่างกาย Immunologic Reaction Anaphylactic Reaction คือปฏิกิริยาภูมิแพ้รุนแรงอย่างเฉียบพลัน เช่น อาหารหรือยาบางชนิด แมลงกัดต่อย หรือสารอื่น ๆ เนื่องจากระบบต้านทานของบุคคลไวต่อสารกระตุ้นดังกล่าวมากกว่าคนปกติ ส่งผลกระทบการทำงานของระบบต่าง ๆ ภายในร่างกาย Autoimmune Reaction คือปฏิกิริยาภูมิต้านทานตัวเอง เช่น SLE
พวกเราทั้งสามคนขอจบการนำเสนอความรู้พยาธิวิทยาเพียงเท่านี้ค่ะ จัดทำโดย นางสาวปณิดา วรรณมูล รหัสนักศึกษา 620311 นางสาว Rawisara Meewong รหัสนักศึกษา 620556 และนางสาวบุษบา ผิวสว่าง รหัสนักศึกษา 620665 ขอบคุณค่ะ